สวยๆเพราะว่า สื่อเก็บรูปไม้ตาจะได้ไม่เหล่ครับพูดจากใจนะพี่แชมป์แนะนำมองตรงกลางเลยลูกโอเคโพสเลย เพราะกรรมการดูอยู่นะครับเดี๋ยวพี่แชมป์จะ ไม่มีคะแนนในมือพี่แชมป์นะนี่ เดี๋ยวเราไล่ให้ดูทวนกรรมการอีกครั้งหนึ่ง หมายเลข7คิมมี่ใครเชียร์คิมมี่ส่งเสียงหน่อย นิดนึงเนาะกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย ขา อ่ะเพื่อความชัดเจนเนาะทั้งหมดถอยหลังนะ2 ก้าวปฏิบัติถือถอยเกือบสุดเกือบสุดเกือบสุดระวังนะลูกจับปลายกระโปรงด้วย จับปลายกระโปรงตัวเองด้วยถอยนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้เดินข้างหน้าตัวเองเนาะหรือมาตรงกลางตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะ ใช่ครับ pose เดียวนะครับ เราจะโชว์ตัวระยะด้านหน้าแล้วขยับถอยหลังนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงเอวา หลังเส้นนะครับโอเคทุกคนจะต้องมา pose ตรงนี้นะแล้วกลับไปจุดเดิมนะครับ pose แล้วลงเลยดีกว่าไหม pose แล้วลงเลยดูจากทรงแล้ว pose แล้วลงเลยดีกว่าโอเคครับหมายเลข7คิมมี่ประเบอร์ ให้กรรมการดูนะครับ pose หลังจากนั้นลงได้เลยครับ หมายเลข11แก้วใสครับ ว้าว มีอะไรโชว์เลย ปั๊บ เรียบร้อยครับ ต่อนะครับหมายเลขแอบเดิมเลย15น้องเอวาเราใช้พื้นที่ได้นี่เราจะมาสั้นๆไม่ได้นะนี่ถือว่ารู้งานนะครับทุกคน ใช่ไหมเวทีมีแบบนี้เราก็ต้องใช้เวทีให้เต็ม ปรบมือด้วยครับ ต่อไปน้องไบรท์ครับใช้พื้นที่นะครับในการโพสต์นะครับ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาโชว์หน้ากรรมการแล้วค่อยลงนะครับ มา อีก2หมายเลขครับ ทุกหมายเลขที่ขึ้นมาเขาจะลุ้นรางวัลไหนผมไม่รู้นะแต่ทุกคนถ้าเป็นรางวัลเงินสดนะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเตรียมหลักฐานด้วยนะครับ สำเนาบัตรตัวเองสำเนาบัตรน้องนะครับเจอกับหมายเลข9ฟ้าใส ดีมากครับเอเนจีอย่าหยุดครับแม่อย่าหยุดครับมาครับ เยี่ยมนะครับแม่ นี่ มาเลย ลงเลยครับคนสุดท้ายครับมาเลยให้กำลังใจน้องด้วยครับ ว้าว ว้าว และนี่คือชุดไหมญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคย <laughs> อันนี้คิดถึงตอนเด็กแต่เขาก็ใช้ของที่มันมีจริงๆนะครับมาทำเป็นชุดนะครับ ได้ครับมาเลย ว้าวเอ้า